ณเดชน์นอนแผ่หมดสภาพ ชาวเน็ตจี้ ญาญ่าดูแลด่วน เรียกรอยยิ้มให้แฟนๆอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับพระเอกสุดหล่อที่อารมณ์ดีๆอย่างณเดชน์ คุกิมิยะ ที่โพสต์ภาพหวนกลับไปออกกำลังกายในรอบ 2 เดือน ซึ่งก็ทำเอาเจ้าตัวเหนื่อยจนต้องทิ้งร่างแผ่หลาเลยทีเดียว โดยที่งานนี้ณเดชน์บรรยายความล้าผ่านแคปชั่นสุดฮาๆเอาไว้ว่า ไม่ได้ออกกำลังกายมานาน 2 เดือน และตัดสินใจไม่ยากเลยว่า ครั้งหน้าจะมาอีกไหม ซึ่งงานนี้แฟนๆเลยคอมเมนต์แซวและจี้ให้สาว yaya urassaya แฟนสาวของหนุ่มณเดชน์ให้ต้องรีบเข้ามาดูแลด่วน เป็นโพสต์ที่เรียกเสียงฮือฮาให้กับแฟนคลับได้ดีทีเดียวเลยล่ะค่ะสำหรับหนุ่มณเดชน์สายฮา และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ